แฟงแฟงโตมันนะ ขณะนี้มีแก๊งโตมันตีนะครับ โตมันตีกับเทวดาไร้หัวนะครับ
มีวิโอ
เมบิอุดนะครับตอนนี้โตไมกี้ไมกี้ไมกี้ล้มแล้วนะครับ
ไมกี้หมา
ใช่ไงไมกี้อ่ะ แก๊งโตมันนะ นิ่งเลย
เอ้ย
เฮ้ยแฟงกัดคอขาดเลย
กดดึง
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นมุกมุก เฮ้ยเฮ้ยไมกี้มึงสู้สิไมกี้ไมกี้ ไมกี้กูนิ่งเลยไหวไหมนะ ไมกี้กู ไมกี้เลย ไมกี้ไมกี้ไมกี้เอาไงไมกี้ นี่ไมกี้เดินกลับตัวมันนะครับ